คลิปนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำจานยักษ์กันนะฮะ จะเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะฮะ กินแล้วมาเล่าเราอยู่ที่ร้านเจริญเส้นแถวเจริญราษฎร์ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบออกมากลางคืนจะรู้จักร้าน3วัน2คืนเป็นอย่างดีอยู่แถวเจริญราษฎร์สาทรนี่แหละนะฮะ ก็จะมีร้านเจริญเส้นอยู่ในเวิ้งเดียวกันเลยฮะ เดี๋ยวเราเข้าร้านไปดูกันเลยนะครับผม ร้านนี้บรรยากาศก็จะมีด้านนอกที่นั่งนะฮะที่จะเป็นโซนไม่ติดแอร์แล้วก็มีโซนติดแอร์นะฮะ แล้วก็ครัวเขาจะอยู่หน้าร้านเลยนะมีเรียกว่าทำให้ดูกันเห็นๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งโซนห้องแอร์ดีกว่าครับผม โซนห้องแอร์ก็จะมีโต๊ะอยู่ประมาณ4โต๊ะนะ วันนี้เราโชคดีมากไม่มีคนเลยนะครับผม ก็นี่เมนูฮะ เมนูเขาก็จะเป็นของเผ็ดๆล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมสั่งเป็นชามยักษ์เบิ้มต้มยำทะเลใส่ทุกอย่างนะฮะเฮียเจ้าของร้านก็มายืนคุมเองเลยนะครับผมมาลวกเส้นลวกเร็วๆดิบอกเฮียผมทำอยู่ครับผมทำอยู่รอสักหน่อยนึงนะมาแล้วลวกเส้นเสร็จก็ราดน้ำซุปต่อเลยนะครับผมก็จะมีเป็นแผนกใส่นะใส่ผักนะโอ้โหโรยผักนี่ผักให้เยอะมากแอบเห็นนะว่าจะชามมันยักษ์มากนะเดี๋ยวใส่เกี๊ยวหน่อยเอาเกี๊ยวกี่อันดีมากันนั่งนับเกี๊ยวอยู่นั่นนะใส่นี่เป็นอะไรเนี่ยไส้อั่วหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ไส้อั่วอะไรจะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมมาแล้วครับผมเอามาเสิร์ฟแล้วโอ้โห ร้อนๆกันเลยนะฮะควันขึ้นเลยเดี๋ยวให้ดูแบบเครื่องนี้แน่นจริงๆนะมาเดี๋ยวเรามาลองดูเขาให้ชามมา2ชามนะเพราะมากัน2คนกับอาซอนะครับผมมาเดี๋ยวมาลองดูดิเดี๋ยวจะเทียบให้ดูขนาดเลยเทียบกับช้อนช้อนก็ต้องเล็กกว่าชามดิมาลองเทียบแล้วเทียบกับมือจะเทียบไปเทียบมาโอ้โหเขาไม่ได้มาดูขนาดนะเขาจะมาดูว่ามันกินแล้วอร่อยหรือเปล่ามาเรามาดูเครื่องกันข้างนี้จะมีไข่แบบหมูห่อไข่ไข่ห่อหมูอะไรไม่รู้นะมีปลาหมึกด้วยนะฮะมีกุ้งมีอะไรเดี๋ยวเรามาโชว์ตัวปลาหมึกก่อนมาคีบปลาหมึกขึ้นมาโอ้โหจะคีบยังไงให้มันดูน่ากินนะคีบแล้วหันมันนี่เอาซูมเข้าไปกล้องอีกนึงอ่ะเอาเป็นว่าปลาหมึกมันใหญ่นะให้มาตัวหนึ่งมีหนวดให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นกุ้งครับผมมีกุ้งมาให้ด้วยนะกุ้งนี่ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะผ่าหลังมาให้แกะง่ายมากเลยแล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งนะครับผมเองก็อยากจะรีวิวน้ำซุปนะอาซออยากรีวิวเส้นนะมารีวิวคู่กันไปเลยแล้วกันนะผมนะน้ำซุปผมชิมก่อน รสชาติดีนะใช้ได้ใช้ได้เรียกว่ากลมกล่อมมาดีนะฮะมาดูเส้นนี้เส้นนี้เขาจะให้สั่งได้2อย่างนะผมสั่งเป็นเส้นบะหมี่แล้วก็เป็นเส้นเล็กนะครับผมมาดูนี่หมูห่อไข่ไข่ห่อหมูก็ไม่รู้น่าจะเป็นหมูห่อไข่นะเป็นยางมะตูมหน่อยนึงนะฮะมาเดี๋ยวเราน้ำราดนิดนึงนะฮะน้ำนี่แบบว่าผมว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะถ้าใครมานี่ลองชิมดูอร่อยไม่อร่อยคอมเมนต์บอกกันได้นะน่ากินมากเลยเดี๋ยวหั่นไข่กับหมูก่อน โอ้ยมันแบบมามันยั่วมันยั่วมาเดี๋ยวกินเข้าไปก่อนนะฮะใช้ได้เลยรสชาติดีมาเดี๋ยวไปดูกุ้งมากเขาบอกกุ้งสดโอ้โหสดจริงๆนะฮะคีบไม่ขึ้นเลยนะครับผมมันเป็นกุ้งตัวใหญ่นะจะคีบยังให้มันดูสวยมากมาโชว์ตัวโอ้โหเนี่ยน่ากินนะน่ากินมากเลยป่ะงั้นเดี๋ยวเอาใส่ชามเราเลยดีกว่าครับผมมาแล้วมาเดี๋ยวดูดิอ่ะแบะให้ดูหน่อยอ่ะแบะนี่กุ้งตัวใหญ่จริงนะไม่ใช่เกี๊ยวใหญ่นะโอ้โหมาเดี๋ยวเรากินกันเลยฮะคำปั๊มเข้าไป เต็มปากเต็มคำมาเดี๋ยวเอาน้ำซุปมาหน่อยน้ำซุปมา น้ำซุปมาเทเพิ่มหน่อยนึงน้ำซุปมันอร่อยมากนะผมว่ากินน้ำซุปไปก่อนดีกว่าลื่นคอดีแต่เผ็ดเหมือนกันนะมากินเส้นบ้างครับผมเส้นใส่ชามมาของเดิมไม่หมดเลยมาเติมนะเดี๋ยวกลัวหมดนะครับผมมาแล้วมากินในที่ผมเรียกว่าอะไรไส้อั่วแต่มันก็ไม่น่าใช่ไส้อั่วนะใครรู้ว่าเรียกอะไรก็บอกกันหน่อยนะครับผมมาเรามากินเส้นกันต่อฮะยังไม่เจอเลยเส้นหมี่เส้นบะหมี่อะไรมันแยกกันไม่ออกนะฮะกินไปอร่อยนะครับผมมาที่ปลาหมึกนี่ว่าตัวไฮไลท์นะหนึ่งในไฮไลท์เราเลยนะมาเดี๋ยวหั่นก่อนโหชิ้นมันใหญ่นะกินได้หลายคำโอ้หั่นไม่ค่อยออกนะเดี๋ยวเร่งๆเร็วๆหน่อยมาหั่นไปยังไงก็ไม่ออกอยู่ดีนะฮะมันไม่ได้เหนียวนะผมอาจจะหั่นไม่เป็นเองนะมาในกินโอ้โหดูปลาหมึกดีหั่นมาเป็นบ้องๆเลยนะกินเข้าไปเอ้ยรสชาตินี่ดีนะผมว่าของเขาสดดีนะเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะเหลือกับกุ้งปลาหมึกอันนิดหน่อยนะเกี๊ยวเกี๊ยวอะไรเดี๋ยวไล่ตามเก็บนะครับผมกินไปนี่มันอร่อยมากนะกินไปเพลินดีนะฮะกินแบบ2คนกำลังดีเลยชามนี้นะครับผมมาปลาหมึกมาเก็บพวกเศษๆมานะขนาดหมูสับเขาเนี่ยยังอร่อยเลยนะฮะกินกับเส้นกินกับอะไรนะคือมันมีความเผ็ดที่ลงตัวนะฮะกินไปกินมานี่คันหัวเลยนะฮะแบบเหงื่อออกเยอะมากหัวเหอปูหมดแล้วเอามาเลยกุ้งตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเอาไปปอกหน่อยปอกหน่อยมาแล้วเดี๋ยวเรากินกันจะได้ปิดฉากกันสักทีนึงนะฮะมายังเหลือตรงนี้นะเนี่ยซดให้มันแบบมันเกลี้ยงที่สุดแล้วกันนะหมูสับนี่อร่อยมากนะกินไปโอ้โหกินไปปากนี่แบบเบิร์นๆหน่อยนะครับผมตอนนี้กินหมดแล้วครับผมอยากได้ทิชชู่จังโต๊ะเราไม่มีเฮ้ยมาตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าร้านเขามีให้หรือเปล่านะฮะถ้าใครมาก็เตรียมมาด้วยนะฮะเช็ดไปนี่เช็คปากตัวเองว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะมันเผ็ดจริงๆนะแต่มันอร่อยนะครับผมก็เรียกเช็คบิลเลยฮะเท่าไหร่ครับเจ๊เจ๊บอกมาเลยนี่ตามนี้เลย294 บาทน้ำเอาไป2ขวดนะก็ราคาก็ประมาณนี้นะผมก็คือโดยรวมๆร้านนี้รสชาติใช้ได้นะครับผมก็มีที่จอดรถมีอะไรก็สะดวกสบายดีนะแล้วก็คนจีนมากินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมรสชาติเขาดีนะฮะแล้วก็ให้เครื่องเยอะมากนะครับผมถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็มากินกันได้นะครับผมก็ร้านนี้ฮะเจริญเส้นอยู่แถวร้าน3วัน2คืนเจริญราษฎร์นะครับผมใครดูคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณนะครับผมแล้วคลิปหน้าเราจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า